สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเพจดังทนไม่ไหวซัดพวกหมอดูเกาะกระแสข่าวแตงโมลั่นทำแม่นจริงต้องทำงี้เรียกว่ายังคงตามหากันอย่างใกล้ชิดกับแตงโมนิดาดาราดังที่พลัดตกจากเรือเมื่อคืนที่ผ่านมาจนตอนนี้หลายฝ่ายได้ร่วมกันค้นหาอย่างสุดความสามารถแต่ก็ยังไม่เจอแต่ในตอนนี้ก็มีกระแสหมอดูและคนที่เรียกตัวเองว่ามีความสามารถด้านสิ่งลี้ลับออกมาให้ข้อมูลมากมายจนหลายฝ่ายคิดว่านี่อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้จนล่าสุดเพจ Facebook Drama Addict ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าหมอดูหมอเดาที่ออกมาทำนายทายทักเรื่องแตงโมหลังเป็นข่าวนี้มึงเพลาๆหน่อยครับถ้าแม่นจริงมึงต้องทำนายก่อนเกิดเหตุดีไม่ดูเวล่ำเวลาเลยจนมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นหิวแสงหรือหิวแผลก่อนอีกท่านบอกว่าควรให้เกียรติและมีมารยาทด้วยอีกท่านบอกว่าสาระแนมากค่ะหมอเดาเนี่ยอีกท่านบอกว่าอีพวกหิวแสงคืองงมากเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ